ปกติแล้วนะครับเวลาเราเล่นกีตาร์เนี่ยทุกคนจับคอร์ดด้วยมือข้างไหนกันครับส่วนใหญ่หลายๆคนก็จะจับคอร์ดกีตาร์ด้วยมือซ้ายถูกไหมครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกนะครับถ้าใครจะเล่นกีตาร์อีกข้างหนึ่งแบบนี้นะครับรวมไปถึงศิลปินระดับโลกหลายๆคนก็ต้องบอกว่าเขาก็จับคอร์ดกีตาร์ด้วยมือขวากันเต็มไปหมดนะครับนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีมือที่ถนัดซ้ายขวาไม่เหมือนกันครับ Jimi Hendrix เนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้เล่นกีตาร์ได้แค่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาสามารถเล่นกีตาร์ได้ทั้งสองข้างครับสาเหตุมาจากไหนเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังครับ Jimi Hendrix เป็นศิลปินที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้มีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของดนตรีร็อกนะครับ โดยเว็บไซต์ของ Rolling Stone เนี่ยนะครับยังยกย่องว่าการเล่นกีตาร์ของเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ทำให้กีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยกลายเป็นสิ่งสวยงามครับ แล้วเขาก็ยังถูกจัดให้อยู่อันดับหนึ่งสำหรับมือกีตาร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลครับ ซึ่งยังมีการการันตีความสามารถด้วยรางวัลเกียรติยศเกี่ยวกับวงการเพลงร็อกอีกมากมายนะครับ โดยชื่อของ Jimi Hendrix นี่นะครับยังถูกบรรจุไว้ใน US Rock and Roll Hall of Fame เมื่อปี 1992 ครับ แล้วก็ UK Music Hall of Fame ครับเมื่อปี 2005 อีกทั้งชื่อของเขานะครับก็ยังถูกบรรจุอยู่ใน Hollywood Walk of Fame นะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับ Jimi Hendrix ครับที่เขาสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นประวัติศาสตร์ให้กับวงการเพลงร็อกนั่นเองครับแล้วก็ด้วยพรสวรรค์ของ Jimi Hendrix เนี่ยนะครับที่พ่อของเขาเนี่ยเห็นสิ่งนี้มาตั้งแต่เด็กๆครับพ่อของจิมมี่เนี่ยก็เลยพร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็ได้ซื้อกีตาร์ตัวแรกให้กับลูกของเขาครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พ่อไม่ยอมให้จิมมี่ทำในการเล่นกีตาร์ก็คือ โดยปกติแล้วเนี่ย Jimi Hendrix จะเป็นคนที่ถนัดมือซ้ายครับซึ่งพ่อของเขาเนี่ยบังคับให้เล่นกีตาร์ด้วยแบบปกติที่คนเล่นกัน ซึ่งในช่วงแรกที่เขาฝึกเล่นกีตาร์ด้วยมือข้างปกติ แต่ว่าสุดท้ายนะครับเมื่อเขาตั้งวงดนตรี The Jimi Hendrix Experience ขึ้นมาครับเขาก็เลยเลือกที่จะกลับหัวกีตาร์ครับแล้วก็เลิกที่จะฝึกกีตาร์ด้วยมือขวา แล้วก็เริ่มมาศึกษาเรียนรู้การเล่นกีตาร์ด้วยมือซ้าย ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่ากีตาร์เนี่ยจะมีทั้งการผลิตสำหรับคนที่ถนัดมือขวา แล้วก็สำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายถูกไหมครับแต่สำหรับ Jimi Hendrix ครับเขาเลือกที่จะเอากีตาร์ของคนถนัดขวามากลับหัวครับแถมยังไม่กลับสายกีตาร์อีกด้วยนะครับอัจฉริยะสุดๆครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับใครที่จะทำแบบนี้ได้ครับซึ่งนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ทำให้ sound กีตาร์ของ Jimi Hendrix เนี่ยกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับแล้วก็ยังเป็นเรื่องที่ยังดูแปลกใหม่ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันเลยละครับโดย Jimi Hendrix เนี่ยนะครับเริ่มมีชื่อเสียงในอเมริกาหลังจากที่จบการแสดงในงาน Monterey Pop Festival ครับและในเวลาต่อมาวงดนตรีของเขาเนี่ยก็กลายมาเป็นวงหลักในเทศกาลดนตรี Woodstock เมื่อปี 1969 ครับแล้วก็เทศกาล Isle of Wight นะครับเมื่อปี 1970 ครับซึ่งจุดเด่นของเขาก็คือการเล่นกีตาร์ด้วยมือซ้าย แล้วก็การใช้เสียงกีตาร์แบบดิบๆ จนเกิดเป็นเสียงหอนของกีตาร์ครับแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในกระแสดนตรีร็อกในยุคนั้นครับแถมเขาเนี่ยยังเป็นคนแรกๆนะครับที่ได้ทดลองเกี่ยวกับเสียงสเตอริโอทำให้เขากลายเป็นคนที่ปฏิวัติการเล่นกีตาร์แนวบลูส์ที่เอามาผสมกับดนตรีร็อกแอนด์โรลได้อย่างลงตัวครับและถึงแม้ว่า Jimi Hendrix อาจจะไม่ใช่คนแรกนะครับที่เล่นกีตาร์ด้วยมือซ้าย แต่เขาก็เป็นคนที่ทำให้เทคนิคนี้เนี่ยกลายเป็นที่นิยม และกลายเป็นที่รู้จักจากการเล่นกีตาร์อันเป็นเอกลักษณ์ขนาดมือกีตาร์ระดับโลกในปัจจุบันอย่างอีริกแคลปตันเนี่ยนะครับหรือว่าสตีฟเรวอนแล้วก็รวมไปถึงจอห์นเมเยอร์เนี่ยนะครับก็ยังยกย่องให้เขาเนี่ยเป็นมือกีตาร์ในตำนานประวัติศาสตร์เพลงร็อกอีกด้วยครับทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวของ Jimi Hendrix กับการเล่นกีตาร์กลับหัวของเขาครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของ Songtopia และ Songman ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ